สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องมายแฟมิลี่นะคะ นี่ค่ะก็สิมาพาไปเบิ่งว่าถึงมัธยม ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่เป็นจั่งใดแหน่นี่ พาไปเบิ่งกันเลยค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ถ่า รถรับส่งอยู่นะคะนี่ถ่าอยู่หน้าบ้าน ถ่ารถรับส่ง สิไปส่งอยู่โรงเรียนเราไปถ่าเบิ่งว่าอยู่โรงเรียนสิเฮ็ดจั่งใดแหน่มีอิหยังแหน่ ไปค่ะถ่ารถรับส่งก่อน เฮ้ อันนี้นะคะรถกับบ้านเราได้มานะคะเพิ่ง ตื่นตั้งแต่ตี 5เป๊ะเลยนะคะ ตอนนี้ก็6:46นะคะถ่ารถอยู่หน้าบ้านนะคะ ถ่าวนไปค่ะ เดี๋ยวรถมานะคะมาเบิ่งกันนะคะ แล้วก็ถึงโรงเรียนแล้วด้วยค่ะนี่เลยค่ะหน้าตาเพี้ยนของเรานะคะ
อีมา อีปอบ
<laughs> ตอนนี้เราสิไปเข้าแถว ยัง ไปเข้าแถว
แถวเฮาอยู่ไสล่ะ เลย
นั่นเลย โอเค ไปหาแถวกัน ตอนนี้นะคะ <laughs> เราไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะวันนี้ นี่ เราเรียนเขาเป็นวิชาภาษาอังกฤษ คดีพลิก
เฮ้ยผมกูเข้าไปนั่นสิ
คดีพลิกก็คือ
งัดไหม
บ่ได้เรียนแต่ว่าได้มาถ่ายบัตรนักเรียนแทน ไปนะคะเราก็จะไปเรียนวิชาศิลปะหรือดนตรี ลงไปข้างล่างกันนะคะ ห้องสิไปเรียนวิชาศิลปะกับ
เอ้ยไม่ใช่ศิลปะ
ยางกับ ดนตรี
เออ ไปเขียนโน้ต
<laughs> อยากไปกับหมู่อีกคนนึงนะคะ ห้องอยู่ห้องประมาณ ห้องที่
ห้องอะไรอ่ะ ห้องเออ อ๋อ ห้องอันนั้นอ่ะ
อาคาร7
ใช่
ของ อันนี้เท่าใดนี่แหละ
นั่นไงใช่ไหม นั่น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 ใช่ไหมน่ะ
แม่นแหละ
จริงๆด้วยน่ะ
ควักมือเอิ้นอยู่ <laughs> ก็คือแบบว่าหมู่ย่างมาก่อน
เออ
อันนี้นะคะวิชาศิลปะ ก็คือแบบว่ามาฮอดแล้วอะไรนี่ คนอาจจะมาแบบคนมาบ่ทันแล้วครบปานใดนะคะ ประมาณนี้ค่ะวิชาอื่นก็คือ หูแว่เลย วิชาอื่นก็คือแบบว่าครูบ่ให้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นนะคะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ นี่ นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามบ๊ายบาย